คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะผู้ชม สูตรที่แอดมินจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของ เลข เด่น สามเลขนะคะ มาบนอย่างเดียว อันนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนะจ๊ะ สำหรับสามเลขนี้มาบนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เคยลงที่เป็นคลิป สามเลขเด่นบนล่างนะคะ มีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอยากให้แยกนะคะแอดมินก็จะแยกให้เอาบนไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเลขล่างในคลิปถัดไปเนาะ ในสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรมีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเรา ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรไหนสูตรอะไรลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะ สำหรับสูตรนี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับช่องของเรามีช่องอยู่สองช่องด้วยกันนะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีสูตรหวยหนึ่งสองสามแล้วก็สูตรหวยสี่ห้าหกเนาะ ใครที่ชื่นชอบการทำสูตรนะคะ ฝากช่องสูตรหวยหนึ่งสองสามไว้ด้วยนะคะ ลองเข้าไปรับชมได้ก็จะมีสูตรแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นเนาะ จำนวนสามเลขมาบนนะคะ สำหรับสูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่นะจ๊ะ มีอยู่สามเลขด้วยกันก็คือบวกหกตัวแรก ต่อไปคือเลขบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งเนี่ย เขียนได้เหมือนกันทุกงวดเลยนะคะ มีบวกหกบวกสอง แล้วก็เลขบวกหนึ่งนะจ๊ะ บวกหกบวกสองแล้วก็เลขบวกหนึ่งค่ะ ใครชื่นชอบสูตรอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะจ๊ะ ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย การทำสูตรของเรานะง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรของเราจะเป็นบวกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีคูณไม่มีลบไม่มีหารใดๆทั้งสิ้น ใครชอบสูตรบวกนะคะ ก็เข้ามารับชมได้เลย บวกหกบวกสองบวกหนึ่งนะจ๊ะ พอเราได้เลขคงที่ออกมาปุ๊บเราก็จะไปทำตัวอย่างก่อนนะคะ ในงวดนี้ยกตัวอย่างให้ ตั้งแต่งวดของประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแล้วเราจะไล่ไปทีละงวดนะคะ จนถึงงวดปัจจุบันเลย สูตรของเราในงวดนี้นะคะ ง่ายมากๆ ให้นำบน สามเก้าสอง และล่าง ศูนย์หก เป็นตัวตั้งเราจะนำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้ ไปบวกกับเลขคงที่ของเราสำหรับเลขคงที่ของเรามีบวกหกบวกสองบวกหนึ่งตามลำดับก็จะได้สามเลขเด่นบนออกมานั่นเองนะคะ หลักร้อยของเราจะเป็นเลขสามนะคะ เราดึงสามมาก่อน บวกกับสิบบนสิบบนคือเก้านะจ๊ะ บวกกับสิบล่างคือศูนย์ตัวนี้นะคะ บวกกับหน่วยล่างประมาณสองรอบก็คือหกและหก สามบวกเก้าบวกหกบวกหก หก หกเป็นสิบสอง สามกับเก้าเป็นสิบสองเช่นกันนะคะ เอาสิบสองบวกสิบสองเป็นยี่สิบสี่ เฉพาะเลขสี่นะคะ สำหรับเลขสองตัวนี้ ตัวข้างหน้าตัวนี้เราไม่เอานะจ๊ะ นำสี่บวกกับหก เท่ากับเลขสิบได้หนึ่งและศูนย์ ให้เอาเฉพาะเลขศูนย์ก็พอนะคะ สำหรับเลขหนึ่งไม่เอานะจ๊ะ ต่อไปนำศูนย์ที่ได้บวกสองนะจ๊ะ ศูนย์กับสองบวกสองเท่ากับสองจ้ะ ตีกรอบเอาไว้ก่อน ต่อไป ให้นำสองที่ได้นะจ๊ะ ไปบวกกับเลขหนึ่ง สองกับหนึ่งรวมกันเป็นสาม ตีกรอบเลขสามเอาไว้นะจ๊ะ สูตรเลขเด่นสามเลขบนของเราได้ศูนย์ สอง และสามนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการแทนค่าไปเลยนะคะ เหมือนสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะท่านผู้ชม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมินแป๊บนึง มินดูก่อนเนาะ ศูนย์หลักร้อยค่ะ ต่อไป ศูนย์หลักสิบ ต่อด้วยศูนย์หลักหน่วย ต่อไปเป็นเลขสองนะคะ สองหลักร้อย สองหลักสิบ สองหลักหน่วย ต่อไปคือเลขสาม หลักร้อยก่อน สามหลักสิบ และสามหลักหน่วยค่ะ ได้เลขประมาณนี้นะคะ สูตรเลขเด่นจำนวนสามเลขมาบนของเรา ศูนย์ สอง สาม ค่ะ ตามนี้ ต่อไปไปดูผลกันนะคะ ผลของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออก สองสี่หก ล่าง เก้าหนึ่ง ตามสูตรของเราได้ ศูนย์ สอง แล้วก็เลขสามนะจ๊ะ เราก็จะได้ตัวนี้ค่ะ เลขสองมาหลักร้อยนั่นเอง ได้ออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรของเรานะจ๊ะ มาหลักไหนได้หมดเลยนะ สูตรนี้เข้ายาวๆประมาณ สิบห้า งวดด้วยกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบสูตรนี้นำไปแบ่งปันเพื่อนๆได้นะ สูตรสามเลข สูตรเลขเด่นสามเลขบนนะคะ ต่อไปเรามาหาในงวดนี้กัน ก็ดึงเลขสองมาค่ะ เป็นหลักร้อยนะคะ บวกกับสิบบนคือสี่ บวกสิบล่างคือเก้า บวกหน่วยล่างคือหนึ่งและหนึ่งนะคะ สองบวกสี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เอาสองกับสี่ก่อนนะคะ เป็นหก หนึ่งกับหนึ่งกับเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ด บวกหกเป็นสิบเจ็ด เอาเฉพาะเลขเจ็ดนะคะ มาบวกกับเลขหก เจ็ดกับหกรวมกันเป็น สิบสาม หนึ่ง และสามค่ะ สรุปแล้วเราก็จะได้เลขสามนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกของเรา เลขสามตัวนี้นะคะ ต่อไปให้นำสามที่ได้นะจ๊ะ ไปบวกกับเลขสอง สามกับสองรวมกันเป็นเลขห้าค่ะ ก็ให้ตีกรอบเลขห้าเอาไว้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปนำห้าที่ได้ค่ะ ไปบวกกับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งเป็นเลขหกนะคะ ให้ตีกรอบเลขหกเอาไว้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ในสูตรของเรามีสามมีห้าแล้วก็ต่อด้วยเลขหกนะจ๊ะ แทนค่าเป็นหลักร้อยไปเลยสาม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ มาต่อกันที่เลขห้าค่ะ หลักร้อยหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ต่อด้วยเลขหกค่ะ หกหลักร้อย หกหลักสิบและหกหลักหน่วย ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูผลกันค่ะ ผลของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือสามตัวท้ายสองอ่ะสาม สอง สี่นะคะ ในงวดนี้ สูตรเลขเด่นของเรานะคะ มาหลักร้อย คือเลขสามนั่นเองค่ะ ก็นำไปพิจารณากันก่อนนะคะ อาจจะมาหลักร้อยแบบนี้นะคะ หรือหลักสิบหรือหลักหน่วยก็ได้นะคะ ต่อไปนะ เราจะมาหาในงวดถัดไปกันค่ะ เป็นสูตรเลขเด่น สาม เลขบน สามเลขมาบนนะคะ สิบหก กรกฎาคม หกแปด บน สาม สอง สี่ ล่าง สอง หก นำมาเป็นตัวตั้งนะจ๊ะ ก็ตามสูตรเลยนะคะ เราก็จะนำ หลักร้อยคือเลขสามตัวนี้ดึงมาเลยค่ะ บวกกับสิบบนคือเลขสองนะ แล้วก็ให้นำมาบวกกับสิบล่าง คือสอง บวกกับหลักหน่วยล่างคือหกและหกนะคะ เราจะได้เลขออกมาคือสามบวกสองบวกสองบวกหกบวกหก เอา สอง สองก่อนเป็นสี่ หก หก สิบสอง สามกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็น สิบเก้า เฉพาะเลขเก้าบวกหก เท่ากับหนึ่งและห้า ให้เอาเฉพาะเลขห้านะคะตัวนี้ ต่อไปค่ะ นำห้าไปบวกกับเลขสองต่อเลย ห้าบวกสองเป็นเจ็ดตีกรอบเลขเจ็ดเอาไว้นะคะ ต่อด้วย ให้นำเลขเจ็ดไปบวกกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งรวมกันจ้ะ เป็นแปดนะคะ ตีกรอบเลขแปดก่อน สูตร เลขเด่นจำนวนสามเลขมาบนของเรานะคะ มีเลขห้า เลขเจ็ด เลขแปดนะคะ ก็มี ห้าหลักร้อย ห้าหลักสิบ แล้วก็เป็นห้าหลักหน่วยนะคะ ต่อด้วยเลขเจ็ดค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ต่อไปเป็นเลขแปดนะจ๊ะ ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ เลขของเรานะคะสามเลขนี้นะคะ มีห้ามีเจ็ดแล้วก็มีเลขแปดต่อไปไปดูผลกันค่ะ ผลของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออกแปดห้าสองล่างห้าศูนย์นะคะ ตามสูตรของเราสูตรเลขเด่น สามเลขบนนะคะ มาเลขอะไรเอ่ย มาเลขห้านะจ๊ะนี่ตัวนี้ ห้ามาหลัก สิบบนนะคะแล้วก็เลขแปดของเราก็มาเช่นกันค่ะมาเลขของ หลักร้อยนะคะตัวนี้ค่ะ จะได้เลขออกมาประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเด่นสามเลขมาบนอย่างเดียวนะคะ ต่อไป เราจะมาหาเลขของงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมกันค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ สูตรเลข เด่น สามเลขบนสามเลขมาบน เราก็จะมาทำในงวด นี้อีกสักงวดหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ บนแปดห้าสองล่างห้าศูนย์ตามสูตรเอาหลักร้อยคือแปดมาตั้ง ตามด้วยสิบบนก็คือเลขห้าตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกกับหลักสิบล่างก็คือเลขห้า บวกกับหลักหน่วยล่างคือศูนย์ ศูนย์ ตามสูตรนะคะได้แปดบวกห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะแปดหลักก็ร้อยห้าหลักสิบบนนะคะสองตัวและเลขอขออภัยค่ะแปดหลักร้อยนะคะห้าหลักสิบบน ห้าหลักสิบล่าง แล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่างสองเลขก็คือศูนย์และศูนย์นะจ๊ะอ่ะงงไหม อ่ะเดี๋ยวจดอีกทีหนึ่งหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่ หลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกันเลขคงที่ เอาห้าบวกห้าก่อนเป็นสิบ บวกแปดเป็นสิบแปด ให้เอาเฉพาะเลขแปดนะจ๊ะบวกกับเลขหก เป็นสิบสี่ จะได้เฉพาะเลขสี่แค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชม สำหรับเลขหนึ่งไม่เอานะคะเอาแต่เฉพาะเลขสี่ตัวเดียว ก็พอ ต่อไปนำสี่ที่ได้บวกกับเลขสอง สี่กับสองเป็นหก ให้ตีกรอบเลขหกเอาไว้นะคะตัวนี้ แล้วก็นำเลขหกที่ได้บวกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งเป็นเลขเจ็ดตีกรอบเลขเจ็ดเอาไว้ค่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ สรุปแล้วสูตร เลขเด่น จำนวนสามเลขมาบนของเรา ได้แก่สี่ หก แล้วก็ต่อด้วยเลขเจ็ดค่ะ อันนี้เราก็แทนค่า ด้วยการทำเลขตัว x เสมือนสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งไปนะคะประมาณนี้ ต่อด้วยเลขหกค่ะ มี หกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะต่อไปเป็นเลขเจ็ด หลักร้อย เจ็ดหลักสิบแล้วก็ เลขเจ็ดไปอยู่หลักหน่วยนะจ๊ะนี่ ได้ออกมาประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นสูตรของเลขเด่นจำนวนสามเลขมาบนของเรา ต่อไปไปดูผลกันค่ะ ผลของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออกแปดหกห้านะคะแล้วก็เลขล่างออกหกสาม ตามสูตรของเรานะคะมีสี่มีหกมีเจ็ดตัวไหนมาเอ่ย ก็สำหรับตัวที่มาเป็นเลขหกตัวนี้นะนี่ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นำมาแบ่งปันกันนะคะ ต่อไป เราจะมาหาเลขของงวดถัดไปกันเป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสูตรนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นนะคะเลขเด่น จำนวนสามเลขด้วยกัน มาบน บนคือตัวไหนตัวนี้ค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มการคำนวณกันเลยนะขยับขึ้นมาด้านบนก่อน ในสูตรนี้ก็ย้อนไปหนึ่งงวดนะจ๊ะเอาสิบหกสิงหาคมหกแปดเป็นตัวตั้ง บนแปดหกห้าล่างหกสาม ตามสูตรนำหลักร้อยก็คือแปดนะมาตั้งเลย ตามด้วยสิบบนคือหกนะคะ แล้วก็สิบล่างค่ะคือเลขหกตัวนี้ บวกกับหลักหน่วยล่างสองรอบคือสามและสาม เราจะได้เลขออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรก็เป็นแปดบวกหกบวกหกบวกสามบวกสามเนาะหก หกเป็นสิบสองค่ะ สาม สามเป็นหกนะจ๊ะ ก็เอา แปดกับสิบสองรวมกันเป็นยี่สิบบวกหกยี่สิบหก เอาเฉพาะเลขหกแค่ตัวเดียวนะจ๊ะ ต่อไปนำหกที่ได้บวกหกเท่ากับเลขสิบสอง หนึ่งและสองค่ะ พอได้เฉพาะเลขสองแค่ตัวเดียวก็พอนะคะสำหรับ ในสูตรนี้เลขหนึ่งไม่เอานะจ๊ะเราจะตัดทิ้งไป ต่อไปนำสองบวกสองค่ะเท่ากับเลขสี่ ตีกรอบเลขสี่เอาไว้นะคะต่อไปนำสี่ที่ได้ค่ะไปบวกกับหนึ่ง สี่กับหนึ่งรวมกันเป็นเลขห้านะคะเราก็จะตีกรอบเลขห้าเอาไว้จ้ะ ทีนี้เราได้ออกมาแล้วนะสำหรับสูตรของเรามีสองมีสี่แล้วก็ต่อด้วยเลขห้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะนำเลขที่ได้นะคะไปทำการสรุปด้านล่างสำหรับสูตรของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสูตรเลขเด่นจำนวนสามเลขมาบนของเราได้แก่เลขสองตัวหนึ่งนะ อ่ะ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะเราก็จะใส่เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะสลับไปนะคะ x สอง x นะคะแล้วก็ต่อด้วยเลข x x สอง นั่นเองนะสำหรับเลขหลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเลขสี่ของเรานั่นเองนะคะสำหรับเลขสี่เราก็จะนำเลขสี่เป็นหลักร้อยนะคะหนึ่งเลขนะคะแล้วก็ต่อไปเป็นสี่หลักสิบนะจ๊ะ แล้วก็ต่อด้วยเลขสี่หลักหน่วยนะคะ อ่าแล้วก็ขีดเส้นไว้สักนิดนึงนะคะตัวถัดไปตัวสุดท้ายของเราคือเลขห้านั่นเองค่ะเอาห้าเป็นหลักร้อยนะคะแล้วก็เลขห้าเป็นหลักสิบนะคะต่อด้วยเลข x ติดท้ายเอาไว้และตัวสุดท้ายของเราเป็นเลขห้าหลักหน่วยค่ะก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงเราจะได้เห็นกันแบบชัดๆเนาะสำหรับสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสูตรเลขเด่นสามเลขมาบนค่ะมีตั้งแต่เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขห้านั่นเองนะก่อนอื่นนะคะที่จะไป ไปต่อกันที่สูตรถัดไปนะคะแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะแล้วก็สูตรถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นเลขเด่นล่างนะท่านผู้ชมนะ คลิปถัดไปเป็นเลขเด่นล่าง อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะจ๊ะสำหรับสามเลขมาบนค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะมีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยมินลงให้แล้วนะก็ก่อนจากการขอฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าไว้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีอยู่ทุกคนเลยค่ะรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะจ๊ะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ